ดูมั่งเหรอเนี่ย
อะไร
คุยอะไรอยู่ครับ
อะไรอะคะ
จะไปไหนอะครับเนี่ย
ทำไม
จะไม่ลงมาดูหน่อยเหรอครับมาโดนเหี้ยหรือเปล่า
โดนอะไรคะ โดนอะไรคะ
ไม่คิดจะลงมาดูคนอื่นเขาบ้างเหรอว่าโดนอะไรหรือเปล่า
โดนอะไรคะพี่
ฮะ
โดนอะไรคะหนูยัง
โดนข่าวเนี่ยครับ เดี๋ยวจะชนคุณบ้างเหรอครับ
ขอโทษค่ะไม่เห็นจริง
จอดเรียกประกันครับเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไฟแม่งหน้าตาเฉยเลยเว้ย เดี๋ยวไม่จอดลงมาดูนะครับเดี๋ยวจะชนคืนนะครับ
ๆไปอะไรวะ ชนอะไรอะ พี่อย่าไปตรงมิไอ้นี่ได้ไหมมิสเตอร์โดนัทมิสเตอร์โดนัทอะ
อะไรนะ ไม่ได้ยินอีเหี้ยไปไหน
มิสเตอร์โดนัท
ตรงไหนครับ
มิสเตอร์โดนัทตรงแม็กแวลูอะ
ตรงไหนนะครับ
แม็กแวลู
ไม่รู้จักครับ
ตรงเนี้ยค่ะเลี้ยวไปตรงเนี้ยแม็กแวลู
ตรงวัดตรงไหนนะ
แม็กแวลูตรงเนี้ยค่ะตรงห้างอะ
แล้วไปลงมาแหกขี่ลงตรงนี้ไม่ได้ถ้าคนเจ็บต้องขับรถตามมึง
พี่โดนอะไร
โดนข่าวเนี่ยครับ
ก็เนี่ยถึงจะให้ไปดูตรงโน้นไงมันมีไฟ
อ๋อตอนนี้ดูไม่ได้แหกขี่ลงมาดูไม่ได้ เย็ดแม่
ไปดูตรงนู้นนะ
คนเจ็บต้องไอ้นี่เหรอต้องตามมึงเหรอ
พี่ไปดูตรงนู้นนะคะ
สมองมีมั้งไหมวะไอ้เหี้ย
แล้วจะยังไงคะ
ไอ้เหี้ยแหกขี่ลงมาดูตอนนี้ไม่ได้ไง
ไฟมันไม่มีจะให้ดูก็จะไปดูตรงไฟ
โอ้โหเว้ย
ไปเลยจะได้ขับตามไป
กูไม่รู้จัก
ขับเลี้ยวไปตรงนี้ไงคะ
ก็นำไปดิครับ แหกขี่ชนได้แต่แหกขี่ลงมาดูไม่ได้
อ่านมีมอเตอร์ไซค์เขาขับบอกว่านกอะชนเขาเดี๋ยวอ่านมาเจอนกตรงแม็กแวลูที่อยู่ตรง แมคโดนัลล์ตรงเนี้ย เออขับมอเตอร์ไซค์มาหานกทีเออตรงหลักสี่นะเออเดี๋ยวนกจะจอดรถอยู่ในรถก่อนตรงแม็กแวลู ว่า
อยากรู้ว่าพ่อคนแม่ของโดนชนบ้างจะให้ไปตรงนู้นไหม